ไม่โดนดดครับเป็นเด็กดีนอนทั้งวันเอานักเสือมาอ่านยอยู่ไข่เริ่มลดแล้วครับส้มตำปูปลาอร่อยมากเจนนี่ไม่มีส้มตำปูปลากินหรอกนี่อาหารพี่ก็น่าอร่อยเหมือนกันเห็นหรือเปล่านี่ เขาเรียกว่าไก่ทอดหรือเปล่ามีแกงจืดมือเด็กมีน้ำขิงของเจนนี่แหละแล้วก็มีข้าวเฮ้ยข้าวเป็นสีอะไรเนี่ยอืม ตอนนี้ก็ไข่เอา้าทีวีทำไมดับทีวีเป็นไรฮัลโหลเย่เย่ทีวีเย่เย่ฮอฮัลโหลทีวีดับมีสลัดด้วยสลัดอยู่ไหนไม่ดื้อครับหายไปๆนะขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเมื่อวานเราพบเชื้อตอนตีสาม แล้วก็9ก้าโมงชาวันนี้เราก็แอดมิดเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับไม่มีไอครับเสียงเปลี่ยนสวัสดีอัฟสเตตฟัสด้วยทีวีงองแงดูอะไรไม่ได้เดฟิกก็ดูไปได้เนี่ย มีสับป,ประรดต้องกินรสเปรี้ยวท้องเสียพอดีเดนนี่ได้กินข้าวแล้วนะ<ม>น้องออฟดูกับข้าวพี่สิพี่มีอาหารมื้อดึกนะน้องออฟพี่มีขนมปังทีวีเราจะตั้งเปิดปิดหรอ สู้ๆขอบคุณครับกินผลไม้ก่อนไม่เคยดื้อใครเลยครับ หมอบอกห้ามไลฟ์สดเหรอไออพี like ่ไลฟ์สดแล้วอะหมอจะด่ามั้ยเนี่ยหมอขอโทษนะครับหมอมีกล้องอหรือเปล่าเนี่ยมันเหงาทำไงได้เนี่ยพี่ไลฟ์ไปแล้วละ่ะเดี๋ยวหมอก็โทรมาด่าหรอกหมอขอโทษนะครับผมไลฟ์เฉยๆนอนทั้งวันเลยวันนี้นะครับ ไปบาไม่ได้เข้ามานะเดี๋ยวกินข้าไม่ลงสู่ๆครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะ ตอนเช้าก็เอกเรล์ปอดไปแล้วแล้วก็เจาะเลือดแล้วนะครับปกติหมดทุกอย่างเลยหมอบอกว่าเพราะว่าเพิ่งได้รับเชื้อเข้ามารู้รถอยู่ครับวันนี้ก็ได้กินไข่ทอดอยู่เจ็บคอหรือเปล่าไม่เจ็บคอครับวันนี้ไข้ลดลงแล้ว ม่อวาวัดไข้ได้สามดจุดเลยก็เลยได้ไปหาหมอตอนตีสามตีสามก็ขับรถไปโรงพยาบาลราชพฤกษ์เองเลยแล้วก็ไปสวอปหมอกอ็ว่าผลเป็นบวกพวกนี้ต้องแอดมินเข้าโรงพยาบาลเราก็เลยได้กลับมาอยู่บ้านแล้วก็รอเวลาแอดมินเข้าโรงพยาบาลแล้วก็มาที่โรงพยาบาลมได้ครับขอบุณทุกๆก,กํำลังใจเลยนะครับขอโทษขอโทษ ผู้ที่เข้าใกล้ในระยะ3ถึง7วันด้วยนะครับแล้วก็พยายามเซฟตัวเองอยู่ตลอดไม่เจ็บคอครับแต่เมื่อวานก่อนไปเราสวอปแล้วเมื่อวานซื้อเครื่องสวอปมาที่ตรวจตรวจสวอปอะประมาณสอัน ก็สวบชาวว้ชาวเวยน็นช้าเย็นแต่มันขึ้นขีดเดียวพอเราไปโรงพยาบาลมันก็ขึ้นมันก็ขึ้นว่าพบเชื้อเลยนอนความแล้วนอนตะแคงเยอะเอะย่านอนหงายเป็นโควิดดูแลคนไข้ตลอดขอบคุณครับสู้ๆขาขอบคุณทุกต่ากำลังใจเลยนะครับวันนี้เราก็มาตอนเช้าขับแล้วมาคนละคันกับพี่เนทใครที่บอกว่าผมจอดรถไม่ตรงผมรีบไงเพราะว่ารถกอล์ฟเขามารอรับแล้ว กินดาเก้าเม็ดไปแล้วขอบคุณครับสู่ๆเช่นเดียวกันนะครับทุกคนกินผลไม้แค่นี้อา้าวเม็ดติดมือ นอนหลับเพราะไอ้ออบอกว่ายามมันแรงมากๆเลยกินนิดเดียวก็หลับแล้วดื่มน้ำยเยอะๆดื่มน้ำมาหลายขวดแล้วบอกเจน,นี่ซื้อน้ำมาให้ตั้งสองแพ็คสามแพ็คเลยถือว่าเข้าค่ายลูกเสือ <laughs> แปลกพีแต่บรรยากาศมันดีมองไปมันเห็นวิวเลยสิบสี่วันเองใช่ <laughs> โู่โนะครับขอบคุณครับใช่แลยวก็หายนุกรู้แล้วลูกโทรมาหาแล้วครับเราคุณพ่อสมศรีก็โทรมาแล้วใายเบนก็โทรมาแล้วนะครับโท่โซ่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับดื่มน้ำเยอะๆใช่ ฟาวิกินวันแรกไม่รู้ว่าฟาวิกเหลืออะไรนะต้องห้ามนอนดึกช้นอนเช้าลืมเอาสายให้ทีใหม่ให้ทีเอมแอลมาต่อดูทีวีงไงเดี๋ยวจะพยายามไลฟ์สดทุกวันถ้าคุณมองไม่ได้าอาสะวิวนต้องเอียงกับการนอนเฟมิบูคนนอนน้อยเหรอ ขอหายบายขอบคุณมากๆครับไม่ค่อยเหนื่อยแล้วตอนนี้อาการดีขึ้นมากๆแล้วเพราะว่าเมื่อวานที่ที่ไปหาหมอคือมันเหนื่อยว่าอีมันมันหอบมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันนอนทั้งวันด้วยเพราะว่าเมื่อวานนอนนอนเยอะมากครับแล้วก็ตื่นมาแล้วมันก็เหนื่อยแล้วมันก็หอบแล้วมันก็ไข้ขึ้นสูงผ่านมาหลายซีซั่นนี้ทั้งหละ ใช่เกิดมาเกิดมาในยุคโควิดก็ก็ต้องเป็นโควิดแล้วเนี่ยพักผ่อนเยอะๆเะช่นเดียวกันครับไม่ได้แต่งหน้ามันฟิลเตอร์ช่วยทั้งนั้นเลยผมก็ไม่อยากสักไม่เชีร์ครับไม่เคยกดกระดิง่งมีแต่พยายบาลโทรหาตลอดเลยแล้วบอกว่า พยาบาลบ,บอกว่าข้ามาส่งแล้วนะครับอย่าลืมวัดที่ประจรหัวใจลืมวัดตัวนี้ด้วยนะต้องให้ผ่านตกรยันด้วยปันกรายานกาากาศที่สว,ว่าลากระเป๋าเข้า a อฟใช่ <laughs> ไม่เจือภายเลยมาแบบสงบสงเงียม <laughs> ขอบคุณครับ ฝากบอกคุณพยาบาลนย่านเนพิ่งด่าผมนะนอนเยอะมากแล้วมีบเบรคฟัสอาหารเช้าด้วยนี่เราจะสั่งอาหารเช้ากินอยู่ตอนเช้าถ้าเราตื่นทันนะเนี่ยเจ็ดโมงจะตื่นได้ไงเนี่ยเจ็ดโมงต้องมาทำการบ้านต้องมาวัดอุณหภูมิหัวใจครบสิบสี่วันผมท่อพี่นนแน่แน่ต้องรอด เราพี่นนท์ไม่นเงียะที <c oughs> ่ถึงทุกคนบ้านสิงก็ขอให้ทุกคนไม่พบเชื้อนะครับในบ้านสิงส่งกำลังใจให้ทุกคนเลยขอให้ปลายพบเชื้อเป็นคนสุดท้ายของบ้านสิงแล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับร้องเพลงบนฐานปอดเดียวข้างห้องเขามาด่านะเนี่ยเตื่นมาสั่งแล้วนอนต่อไงต้องรอดู มีอะไรกินมีของหวานด้วยอ่ะสลัดทูน่าเหรอกัง <c oughs> คำสวอปไม่ได้อภิษก็กักตัวอยู่ตอนนี้บ้านก็ฆ่าเชื้อหมดแล้วนะครับ รณนภิษตอนนี้ก็กักตัวอยู่ประมาณสามวันเดี๋ยวให้ไปตรวจแบบละเอียดอีกหนึ่งทีแต่ระหว่างที่อยู่บ้านร็นภิษก็คือแยกกันอยู่อยู่ใครอยู่มันนะครับหนูต้องตื่นมาส่งการบ้านคุณหมอใช่หิวปกติครับแต่มันจะเป็นแบบว่าเราไม่ค่อยกินอาหารแบบนี้ไง ไม่มีของเล่นเลยไม่ได้เอาของเล่นมาแต่หนังสือมาเมื่อวันเมื่อวันว่าจะเขาจะใหแอดมิสเลยเพราะว่าขอคุณหมอขออดมิสเลยได้ไหมครับถ้าผมผลผมเป็นบวกหมอว่าว่าไม่ได้ไม่ต้องรอตอนเช้าต้องไปจองห้องก่อนแต่เมื่อวานเราก็เก็บของไปเรียบร้อยแล้วแหละชาบูก็ไม่ได้ ตั้งต่อไม่ได้รีวิวอาหารอาหารไม่มีอะไรเยอะแยะมีไก่ทอดตกยังจืดอาหารทุกอย่างของโรงพยาบาลปัดสจักโชว์รถ พักผ่อนเยอะๆขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจข้าวยังอร่อยอยู่มีน้ำขิงเจงนี่มาส่งน้ำขิงให้แล้วนะครับมาฝากขึ้นมาเดีย๋ยวจะอัปเดตอาการเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็อัปเดตอาการไปแล้วพ่อหมอคุณหมอโทรมาบอกว่าเชื้อไม่ลงปอดนะเอ็กซเรย์ปอดดูแล้วแล้วก็ ก็ไม่ลงปอดเพราะว่าเหมือนมันเพิ่งติดมาเพิ่มมันเพิ่งได้รับเชื้อมาขอบคุณทุกๆก,กำลังใจเลยนะครับก็ขอให้ผ่านวิกฤตินี้ไปด้วยกันขอให้ทุกคนปลอดเชื้อปลอดภัยนะครับอาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะวันนี้กินยาไปแล้วกเ 9, ม็ดกินยาก่อนอาหารไปแล้วเมื่อกี้ พักประมาณสิบห้านาทีเดี๋ยวกินข้าวต่อแล้วก็กินยาหลังทารแล้วก็กินยาก่อนนอนจมูกได้กินอยู่อครับจมูกได้กินแล้วก็รินรับรสอยู่สู้ๆครับคนเก่งขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับมาแว่ส่งความคิดถึงให้กับทุกๆคนเฉยๆนะครับอันนี้ ก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนรักและคิดถึงทุกๆคนนะครับ